ในส่วนของการ Run Project เราก็ไปที่ไอคอนถัดไปนะครับ เป็นไอคอนของการ Run ผมเลือก Run ตาม default ค่า default ที่เซตไว้ก่อนละกัน เสร็จแล้วเรากด create ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะครับ Custom Model ตัวใหม่ที่เราได้จากการกรอกฟอร์มนะครับ โดยใช้ค่า default นั่นเอง ถ้าหากว่าเราดูในส่วนของ drawing นะครับนะก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ได้ทั้ง assembly drawing ของ assembly แล้วก็ part อื่นๆด้วยนะครับ ถ้าเราดูในโฟลเดอร์ที่เก็บ database อยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีการสร้าง part อื่นๆ เก็บอยู่ในโฟลเดอร์นี้นั่นเองนะครับ ชื่อไฟล์ของ assembly file นะครับ และ drawing ของ assembly เนี่ยก็จะเป็นเอ่อหนึ่ง หนึ่ง ตาม rules ที่เราสร้างไปเลยนะครับ และส่วน component อื่นๆ ก็จะเป็นชื่อของไฟล์ name เดิม แล้วก็ต่อท้ายด้วย order number นั่นเองนะไฟล์ต้นฉบับต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในนี้ จะเห็นว่ามันจะมีไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือ desk leg นะที่มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็เลยจะไม่ถูกสร้างขึ้นนะครับ จะไม่ถูกทำ copy ขึ้นมานั่นเอง จะเป็นชิ้นส่วนที่เป็นลักษณะของ standard part นะครับ และสำหรับ report นะครับว่า DriveWorks run อะไรไปบ้าง เราก็สามารถที่จะดูได้นะครับ ดูรายละเอียดได้ตาม report ตัวนี้เลยนะถ้าเราเรียบร้อยแล้วเราก็กด finish นะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างในกรณีที่ถ้าเราปิดตัวโปรเจกต์ของ DriveWorks Express แล้วก็ปิด SolidWorks เลยนะครับ และทำการเปิด SolidWorks ขึ้นมาใหม่ ผมก็จะเข้าไปในส่วนของ Tools Express Products แล้วก็ DriveWorks Express นะครับ ถ้าหากว่าเราเปิดเข้ามาครั้งแรกนะครับ เราจะเห็นว่า Active Database เนี่ยจะเป็น Database ล่าสุดที่เรามีการใช้งานนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอ่อ create หรือ change database อะไรเลยนะ เราก็ไม่ต้อง add หรือ edit project นะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะใช้งานเนี่ย เราสามารถกด run project ตั้งแต่หน้านี้ได้เลย ฟอร์มในส่วนของการสร้าง custom model ของ assembly โต๊ะของเรานะครับ ก็จะถูกเรียกขึ้นมา เราก็สามารถสร้าง custom model ใหม่ได้เลยในทันที อันนี้ผมจะปรับ order number เป็น สอง depth จะให้ลึกนะครับ เป็น หนึ่งพันสองร้อย width ให้เป็น สองพันห้าร้อย และไม่เอา cable holes แล้วเราลองกด create ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ รวดเร็วมากๆ โต๊ะสำหรับออเดอร์ที่ สอง ของเรานะก็ที่สังเกตเห็นได้ชัดๆเลยนะครับ ก็คือไซส์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะจาก Master Model จากออเดอร์หนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือจะยาวขึ้นกว้างขึ้นมากๆ แล้วก็ที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ Cable Holes นะครับ ไม่มีแล้วนะ ถ้าเรามาดูที่โฟลเดอร์เดิมปุ๊บก็จะมี assembly drawing แล้วก็ part component ต่างๆนะครับ ในส่วนของที่เป็น order สอง เก็บไว้นะครับในโฟลเดอร์ database ของเราเรียบร้อยเลยนะครับ ก็เป็นอันจบนะครับกับ four Steps to Automation สำหรับ section ในส่วนที่เป็น assembly นะครับ แล้วก็จบเนื้อหาสำหรับ Course Training DriveWorks Express ผมเชื่อว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคอร์สอบรมนี้ไม่มากก็น้อยเลยนะครับ ถ้าหากท่านไหนมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ DriveWorks ก็สามารถติดต่อเรา Metro System ได้ที่ช่องทางการติดต่อใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ